ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ จากที่ไม่ได้มาลงอัปเดต หลายวันแล้วนะครับ ลงครั้งล่าสุดก็ตอนนั้นกล้วยยัง ออก ปลีแค่ นิดๆหน่อยๆครับ ตอนนี้ กล้วยก็ออกมาเยอะแล้วนะครับ สามต้นนะครับ สามเครือสวยๆเลยนะครับ กล้วยหอมทอง นี่นะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ ได้ปุ๋ยจากมูลไก่แล้วก็น้ำที่ห่านอาบนะครับ ก็ได้ลูกไก่มาหลายตัวแล้วนะครับ ครั้งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว นี่ก็ได้ เป็นแม่เบตังนะครับ ลูกก็ จะขนสั้นๆนิดหน่อย จะกกไข่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยไว้ให้กกแค่สองสามใบ ขึ้นบนหลังคาเลยนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูกล้วยหอมมาเลยนะครับในอีกคอกไก่อีกคอกหนึ่ง โอ้โหนะครับ เครือใหญ่ อย่างใหญ่เลยนะ ออกดกมากนะครับ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันนะครับ ปกติกล้วยหอมทั่วไปที่ปลูกอยู่ต้องใช้ไม้ค้ำยัน สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็ข้อไก่ นอก คอกไก่ก็มีอีกนะครับสองต้น ออกเครือมาแล้วนะครับกำลังสวยงามอยู่ แล้วก็ ตอนนั้นนะครับห่านก็เริ่มไข่ ไม่ได้ลงตอนนี้ห่านฟักแล้วนะครับ เจ็ดใบนะครับ เจ็ดใบได้ลูกมาห้าตัวนะครับ กำลังน่ารักเลยนะครับ มดกัดตายไปหนึ่งแล้วก็ฟักไม่ออกอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ไก่อีกนะครับ นี่ นี่นะครับ แยกมานะครับ ตีกันนะครับขนที่คอหมดเลยนะครับ อันนี้ลูกออกมาเลี้ยงเองนะครับ เลี้ยงลูกไม่ค่อยดีนะครับพวกนี้ รอดน้อยนะครับ ตัวนู้น เหลือรอดมาตัวหนึ่งตัวนี้ก็เหลือรอดมาตัวหนึ่ง เข้ามาติดในตาข่ายอีกแล้ว หญ้ามาให้ลูกห่านนะครับ แล้วก็น้ำ ลูกห่านกำลังซนเลยนะครับ ช่วงนี้ อากาศก็ฝนตก ทีๆช่วงนี้แต่ยังไม่แฉะนะครับเพราะ ตกไม่เยอะ ตกกระปิดกระปอย แต่ตกเกือบทุกวัน สภาพพื้นที่ มาอึกนะครับมาอึก ชมความน่ารักของลูกห่านนะครับ ทอดมาได้ประมาณสองสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับ กำลังน่ารักเลยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต อีก ให้ชมอีกสักครั้งนะครับก็ตอนนี้ก็ขอสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่